ต่อรถยนต์มือ2สกลนครสวัสดีครับวันนี้นะครับต่อก็อยู่กับรถบ้านสภาพดีอีกหนึ่งคันนะครับโดยรถคันนี้นะครับจะเป็นรถยนต์ Toyota Vios นะครับเป็นรถยนต์รุ่น 1.5e นะครับตัวนี้เป็นรถเกียร์ออโต้เป็นรถปี 2553 หรือปี 2010 นั่นเองครับ โดยรวมของรถคันนี้นะครับก็สภาพสวยเลยสีสันสวยสมบูรณ์ครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับมีสเกิร์ตกับสปอยเลอร์นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับโครงสร้างด้านหน้าก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ฝากระโปรงหน้าด้านในนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับน็อตฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีร่องรอยถูกถอดถูกไขน็อตแก้มหน้าน็อตคานต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยและคันนี้นะครับสภาพห้องเครื่องยนต์เนี่ยก็คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยเยิ้มใดๆนะครับคันนี้ก็ผ่านการติดงานทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับภายในนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับและเบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับเข้าไปดูเลย คันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับเบาะหนังเนี่ยก็คือเป็นสีเทาได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับสภาพดีมากๆเราล้างทำความสะอาดก็มีสภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับก็สภาพสมบูรณ์แนวซีลฝากระโปรงหลังนะครับก็อยู่ในสภาพเดิมๆน็อตฝากระโปรงหลังไม่มีร่องรอยถูกถอด ร่องน้ำต่างๆนะครับก็อยู่ในสเปคเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูนะครับในส่วนของตัวแผงท้ายว่ามีร่องรอยกระแทกมาไหม ตัวนี้นะครับแผงท้ายนะครับก็ยังมีแนวซีลสีเหลืองไข่วิ่งอยู่นะครับ สวยๆเดิมๆเลย คันนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือติดแก๊สมาแน่นอน 100% นะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปทดลองขับรถคันนี้กันครับไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันนะครับก็อยากให้ดูสภาพของคอนโซลด้านในนะครับก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับก็คือพร้อมใช้เลยไม่มีชำรุดใดๆนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาทดลองขับรถคันนี้กันนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาเร่งในส่วนของตัวรถกันนะครับ เราจะเร่งไปที่100นะครับ อัตราเร่งนะครับทำได้ดีเลย ในส่วนของการเปลี่ยนเกียร์นะครับก็ปกตินะครับ ตอนนี้นะครับรถอยู่ที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองปล่อยมือกันนะครับ ถ้ารถนะครับช่วงล่างมันหลวมนะครับปล่อยมือเนี่ยพวงมาลัยจะสั่นเลยนะครับส่วนคันนี้นะครับปล่อยมือนะครับพวงมาลัยก็นิ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับผม ช่วงล่างผ่านครับ การเบรกนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับโอเคเลยเบรกไม่สะท้านนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดจบคลิปกันเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆรถบ้านมือเดียวรถสภาพสวยๆสมบูรณ์เก็บงานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับรุ่น 1.5e นะครับเป็นรถปี 2553 หรือปี 2010 นั่นเองรถคันนี้นะครับสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับมีเครดิตเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนี้ต่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน